กลุ่มสตรีอบรมการทำกะหรี่ปั๊บจิ้งหรีดค่ะ ที่บ้านไร่สุรพัฒน์หมู่ห้าบ้านหนองพับ ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดให้มีการอบรมเกษตรทฤษฎีใหม่ มีนางวิรันพัฒน์เชื้อวงศกุล กำนันตำบลหนองตาแต้ม ได้นำกลุ่มสตรีบ้านหนองตาแต้ม เข้ารับการอบรมการทำอาหารและขนม โดยใช้วัตถุดิบในชุมชนเป็นหลัก และมีการต่อยอดนำเอาจิ้งหรีดที่เกษตรเลี้ยงเองออกมาเป็นส่วนผสมในการทำขนมอย่างเช่น กะหรี่ปั๊บไส้จิ้งหรีด กล้วยฉาบโรยผงจิ้งหรีด โดยมีนางนุจิรามีทรัพย์ทำขนมไทยจิ๋วมาเป็นวิทยากร นางวิรันพัฒน์กำนันตำบลหนองตาแต้มกล่าวว่า วันนี้เป็นโครงการของเกษตรทฤษฎีใหม่ได้พากลุ่มสตรีตำบลหนองตาแต้ม ตัวแทนมาอบรมเรื่องเมนูอาหารต่างๆ โดยใช้วัตถุดิบภายในตำบลหนองตาแต้ม อย่างเช่นในตอนนี้เราอยู่ในศูนย์ไร่สุรพัฒน์ที่ผลิตเรื่องของจิ้งหรีดซึ่งจำหน่ายด้วยก็เป็นสถานที่ผลิตด้วย ก็จะเอาจิ้งหรีดเป็นจุดเด่น จะนำมาพัฒนาด้วยเรื่องของสูตรอาหารต่างๆ อย่างเช่นกะหรี่ปั๊บใส่จิ้งหรีดอันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราแนะนำ เอากลุ่มสตรีมาร่วมกันช่วยกันประยุกต์ให้มันได้สูตรที่ได้มาตรฐาน แล้วจะนำไปขายที่ตลาดโกกรีน ศูนย์จำหน่ายสินค้าในชุมชนตำบลของเราและตำบลอื่นๆด้วย ส่วนกล้วยฉาบที่อาจผสมโรยด้วยผงปาปริก้ากับผงจิ้งหรีด ซึ่งสูตรนี้ยังไม่มีใครทำ ซึ่งเอาจุดเด่นของจิ้งหรีดที่มีโปรตีนสูง และปัจจุบันก็นิยมทานกันมากขึ้น มาประยุกต์เพิ่มมูลค่าสินค้าและยังลดต้นทุนในการผลิตอีกด้วย เพราะวัตถุดิบที่นำมาใช้สามารถหาได้ในชุมชน นางสาวธัญลักษณ์พันจันแม้นสมาชิกกล่าวว่า รู้สึกว่าแปลกดี จิ้งหรีดนำมาทำเป็นกะหรี่ปั๊บได้ ปกติจะมีไส้ไก่ ไส้สับปะรด ไส้ถั่ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะเอาจิ้งหรีดมาทำไส้กะหรี่ปั๊บได้สุดยอดอร่อยมาก นุจิราวิทยากรทำขนมไทยกล่าวว่า วันนี้จะมีทำขนมสองอย่างก็คือกล้วยโรยผงปาปริก้ากับผงจิ้งหรีด และกะหรี่ปั๊บไส้จิ้งหรีด ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาต่อยอดมาจากจิ้งหรีดในไร่สำหรับชาวบ้านที่เข้าอบรมเป็นการส่งเสริมอาชีพก็จะดี เพราะว่าบางคนอาจจะเอาไปต่อยอดเป็นรายได้เสริมก็ได้ หากมีประชาชนก็อยากจะเรียนรู้ สามารถติดต่อได้ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้า สอง อ้อย เบอร์ไร่สุรพัฒน์ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง Facebook บ้านไร่สุรพัฒน์